เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา คือทริปล่มโอ้แม่เจ้า เอ้อยู่บนรถไฟเป็นเวลา 22 ชั่วโมงแล้วนะคะ
เราจะรอดไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ที่จริงคือวันนี้เอจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Kiruna นะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา คือทริปล่ม โอ้แม่เจ้า เออยู่บนรถไฟเป็นเวลา 22 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ถือโอกาสนี้มารีวิวรถไฟแทนละกันนะคะ ว่าการใช้ชีวิตบนรถไฟเวลา 20 กว่าชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไง แต่ 22 ชั่วโมงนี้คือยังไม่หมดนะคะทุกคน แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถไปต่อได้ตอนไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พายุหิมะเข้านะคะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบมาก่อน เพราะว่าเอเนี่ยจองทุกอย่าง booking ทุกอย่าง plan ทุกอย่างแล้ว ทั้งทริป activity ต่างๆนะคะ จองหมดทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าการจองที่เนี่ยคือต้องจองเนิ่นๆนะคะ เพราะว่ากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยช่วง winter เนี่ยมันเต็มเร็วมากนะคะ เราก็เลยต้องจองไว้ คือพอเอจะถึงช่วงกลางทางแล้วใช่ปะ ก็มีข้อความเข้าเหมือนอารมณ์แบบข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เป็นข่าวเข้ามาในข้อความ บอกว่าวันนี้มีพายุหิมะนะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันไม่ทันแล้วอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะอยู่บนรถไฟแล้ว แล้วรถไฟก็ออกมาถึงครึ่งทางแล้วอะทุกคน ตอนนี้แบบ คือตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลย ตรงนี้เป็นตู้นอนของเรานะคะ ห้องนี้นอนได้ 3 คนนะคะ จะเป็นเตียงที่ 22 23 และ 24 นะคะ มาดูกันเลย เข้ามาก็จะเป็นแบบไม่ใหญ่ทุกคนเล็กๆอย่างนี้เลยนะ ก็ตู้นอนธรรมดาเนาะ อันนี้สำหรับ เราสามารถนั่งได้นะคะ ชั้นนี้สามารถนั่งได้แล้วก็นอนได้นะคะ นั่งได้สำหรับ3คนนะ เห็นไหม เขาก็จะมีเลขตรงนี้ให้ดูนะ และทีนี้ตรงนี้นะ เราก็สามารถที่จะดึงลงมาได้ ดึงลงมาให้เป็นที่นอนได้นะ แต่ว่าเอ๊ไม่สามารถที่จะดึงตอนนี้ได้นะทุกคน เพราะว่ามันหนักมากนะ เอ๊ให้แฟนเอ๊ดึงนะ โอเค แล้วทีนี้ก็นี่ก็เป็นชั้นที่2นะคะ ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นบนสุดเป็นชั้นที่3นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋าต่างๆนานานะคะ มีไม้แขวนให้นะ แล้วก็จะเป็นตู้กระจก แล้วก็มีนม มีอ่างล้างหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดปลดล็อกตรงนี้ปึ้ง บันไดก็จะลงมา แล้วคนที่อยู่ข้างบนก็ ชั้น1แล้วชั้น2ก็ใช้บันไดนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำต่างๆเนาะ เราจะรอดไหม ไม่รอดก็ต้องรอดแหละทุกคน คือแบบ หิวก็หิวนะทุกคน คือถ้าใครไม่มีกับข้าวมาด้วยนี่คือแบบ คือดีนะที่เอเตรียมแบบขนมนมเนยน้ำอะไรเต็มที่มากเอเตรียมมานะคะ แต่เอาจริงๆที่นี่เขาก็มีห้องอาหารนะคะ แต่ว่าห้องอาหารเราก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยอะไรเงี้ย แต่พอมันเกิดวิกฤตการณ์อย่างนี้ขึ้นมา มันเกิดวิกฤตอย่างนี้ขึ้นมานะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า ก็ไม่คาดคิดอะเนาะ เขาก็เลยแบบ โอเคมีกับข้าวมีน้ำให้อะไรอย่างงี้ ก็ โอเคอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ช่วงหิมะอย่าออกไปไหนเลยนะทุกคนนะ คือปกติมันก็จะแบบ มันก็จะไม่แบบเป็นแบบนี้ทุกคน แต่คือมันเป็นช่วงพายุเข้าไงใครจะไปรู้ถูกปะ เราไม่ที่สามารถที่จะแบบ จินตนาการล่วงรู้อนาคตได้ก่อนหน้านี้1เดือนนะคะ อะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเอจะเอาวิวข้างนอกให้ดูนะคะว่าพายุแรงขนาดไหนนะคะ ว่าหิมะตกเยอะขนาดไหนนะคะ เยอะมากแม่เยอะมากจ้ะ หิมะแบบแรงมากเลยนะคะทุกคน
Hej, hej.
นู่นคือรถไฟเรานะคะ รถไฟแบบ frozen เลย ตอนนี้ ทุกคนดูความสูงของหิมะ ดูความสูงของหิมะ <laughs> Oh my god โรงแรมเผอิญโรงแรมไฟดับ เพราะว่าโรงแรมอยู่บนเขา โอ้ my god <laughs> อะไรจะขนาดนี้เนี่ยชีวิตฉัน